สวัสดีครับกับผมว่าที่ร้อยตรีศิรภพ คงพุทธเดิมทีรับราชการอยู่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนระดับชำนาญการ ได้รับการโอนย้ายมาอยู่ที่กรมป่าไม้นะครับทางท่านอธิบดีกรมป่าไม้โดยท่าน อรรถพลเจริญชันษานะครับอธิบดีกรมป่าไม้ได้เล็งเห็นความจำเป็นเรื่องของการถ่ายโอนภารกิจให้กับอปทนะครับในฐานะที่ผมเคยอยู่ในอปทมาก่อนก็ถือว่าเป็นคนในนะครับท่านจึงมอบหมายภารกิจให้ผมมาประสานกับผอ.ดุลยฤทธิ์ซึ่งเป็นผอ.ส่วนควบคุมไฟป่านะครับให้มาดำเนินการเรื่องนี้ให้เกิดข้อปฏิบัติที่ชัดเจนนะครับสิ่งที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับคือ 1 ความเป็นมาการถ่ายโอนภารกิจงานควบคุมไฟป่านะครับเดิมทีเนี่ยตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับปีพุทธศักราช 2540 นะครับกำหนดให้มีการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นนะครับตามพรบกระจายอำนาจ 42 นะครับ แล้วก็เรื่องที่2นะครับพรบปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมพ.ศ. 2545 ให้แยกกรมอุทยานและกรมป่าไม้ออกจากกันนะครับ แล้วก็มีระเบียบคำสั่งที่เกี่ยวข้องนะครับจะประกอบไปด้วยระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินอุดหนุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2559 นะครับ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น ฉบับที่ 3 ฉบับปรับปรุงใหม่เนี่ยนะครับพุทธศักราช 2561 นะครับ แล้วก็มีหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่มท 0808.2/ว3616 ลงวันที่ 24 มิถุนายน 2559 ไอ้ข้อกฎหมายที่ผมได้กล่าวไปแล้วข้างต้นเนี่ยนะครับมันจะมา ผนวกในการเป็นเครื่องมือในการถ่ายโอนจากป่าไม้ไปถึงอปทนะครับเป็นเครื่องมือที่จะทำให้ทางท้องถิ่นเองเนี่ยสามารถดำเนินการตามพรบกระจายอำนาจได้นะครับทีนี้ครับผมจะไปพูดถึงข้อที่2คือข้อเท็จจริงนะครับข้อเท็จจริงเนี่ยก่อนแยกกรมเนี่ยนะครับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2544 กรมป่าไม้เดิมเนี่ยครับเตรียมความพร้อมการถ่ายโอนภารกิจเนี่ยนะครับโดยมีเป้าหมายจัดอบรมเตรียมความพร้อมให้แก่อปทจำนวนนะครับ 2,969 แห่งนะครับ เมื่อพ.ศ. 2545 ได้มีพรบปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมทำให้กรมป่าไม้นะครับถูกแบ่งออกเป็นกรมป่าไม้และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช หน่วยงานควบคุมไฟป่าที่มีอยู่ทั้งหมด นะครับจึงไปสังกัดอยู่ที่กรมอุทยานนะครับกรมป่าไม้เองเนี่ยครับ ไม่มีหน่วยงานควบคุมไฟป่านะครับหลังจากแยกกรมนะครับเมื่อกี้เรากล่าวถึงก่อนแยกกรมนะครับหลังจากแยกกรม การถ่ายโอนภารกิจงานควบคุมไฟป่ามีเป้าหมายจำนวน 2,969 แห่งนะครับในปีพุทธศักราช 2544 ถึงปีพุทธศักราช 2551 นะครับดำเนินการโดยกรมอุทยานนะครับมีการถ่ายโอนไปแล้วทั้งสิ้น 1,332 แห่งนะครับในปีพ.ศ. 2551 ถึงปีพุทธศักราช 2553 นะครับดำเนินการโดยกรมป่าไม้จำนวนนะครับ 1,379 แห่งนะครับ รวมการถ่ายโอนทั้งสิ้นเลยนะครับเท่ากับจำนวน 2,629 แห่งยังไม่ได้รับการถ่ายโอนภารกิจจำนวน 87 แห่งนะครับสืบเนื่องมาจากทางท้องถิ่นเองยังไม่มีความพร้อมที่จะรับการถ่ายโอนนะครับ 87 แห่งนะครับ ผมจะพูดต่อเลยนะครับเรื่องสภาพปัญหาและสาเหตุในการถ่ายโอนงานควบคุมไฟป่านะครับ กรมป่าไม้นะครับ หลังจากแยกกรม ไปสังกัดอยู่ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับมีหน้าที่มุ่งเน้นเรื่องนะครับส่งเสริมการสร้างป่าเศรษฐกิจเป็นหลัก นะครับจึงไม่ได้รับงบประมาณอัตรากำลังพลวัสดุอุปกรณ์ยานพาหนะในการปฏิบัติภารกิจงานควบคุมไฟป่า จากพรบปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมเนี่ยครับส่งผลให้กรมป่าไม้นะครับย้ายมาสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่ง มีบทบาทหน้าที่ในการควบคุมไฟป่านะครับในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะครับ สืบเนื่องมาจากการถ่ายโอนนี่แหละครับการถ่ายโอนภารกิจนี่แหละครับ จึงทำให้นะครับ ไม่มีงบประมาณ กรมป่าไม้จึงไม่มีงบประมาณในการสนับสนุนการนี้เพราะกรมป่าไม้ได้ถ่ายโอนภารกิจไปให้อปท.แล้วนะครับพอเราของบประมาณไปสำนักงบกลางนะครับก็บอกว่าไม่ใช่อำนาจหน้าที่นะครับเราจึงไม่มีเงินสนับสนุนเรื่องนี้นะครับข้อที่2ครับ หน่วยงานควบคุมไฟป่าที่มีอยู่เดิม ทั้งหมดนะครับได้โอนอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับอย่างที่ได้โอนไปที่กรมอุทยานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกรมอุทยานจึงได้รับการจัดสรรงบประมาณทั้งอัตรากำลังพลยานพาหนะอุปกรณ์วัสดุเนี่ยครับครบนะครับการถ่ายโอนจึงเป็นไปด้วยดีนะครับ การเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่เลยนะครับจะมาทำเรื่องของการฝึกอบรมเตรียมความพร้อมให้กับอปท.นะครับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 ถึงพุทธศักราช 2551 นะครับจำนวนทั้งสิ้น 1,332 แห่งนะครับ เมื่อพ.ศ. 2551 นะครับกรมป่าไม้ตั้งส่วนควบคุมไฟป่าสังกัดสำนักป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่าขึ้นนะครับจำนวนภาคละ1ศูนย์นะครับรวมทั้งสิ้น4ภาคก็คือ4ศูนย์นะครับ มีบทบาทมุ่งเน้นการส่งเสริมด้านวิชาการสร้างการเรียนรู้ส่งเสริมการควบคุมไฟป่านะครับนี่คือภารกิจนะครับ เมื่อพุทธศักราช 2552 นะครับ พบว่าอุทยานเนี่ยนะครับได้มีการถ่ายโอนไปแล้วแต่ว่าปรากฏว่าพอไปทบทวนภารกิจอำนาจหน้าที่แล้วพบว่าในการถ่ายโอนเนี่ยมันไปอยู่ในอำนาจของมันไปอยู่ในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยกรมอุทยานจึงเล็งเห็นแล้วว่าไม่มีอำนาจหน้าที่จึงถ่ายโอนอำนาจดังกล่าวมาให้กรมป่าไม้ดำเนินการต่อนะครับ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2553 อีกจำนวน 1,415 แห่งนะครับซึ่งจากการถ่ายโอนครั้งนี้นะครับ อปทที่มีสภาพป่าและพร้อมที่จะรับมอบทั้งสิ้น จำนวน 1,214 แห่งนะครับรวมยอดกับที่กรมอุทยานได้ถ่ายโอนไปแล้วจำนวน 2,629 แห่งนะครับยังคงเหลืออปทที่ยังไม่ได้รับการถ่ายโอน 87 แห่งนะครับ เราจะมาพูดถึงฝั่งเมื่อกี้เราพูดถึงฝั่งกรมป่าไม้กรมอุทยานละต่อไปนะครับเราจะมาพูดของฝั่งของอปท ก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งประกอบไปด้วย อบต.เทศบาลและองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ข้อที่1ครับอปทเนี่ยยังไม่ให้ความสำคัญต่อบทบาทหน้าที่ตามพรบกระจายอำนาจพุทธศักราช 2542 เพราะยังไม่แน่ใจในฐานอำนาจตัวเองที่มีนะครับก็คือยังไม่แน่ใจเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณว่ามีระเบียบคำสั่งข้อบังคับรองรับที่ชัดเจนหรือไม่นะครับข้อ2ครับอปทไม่ได้รับการจัดสรรเงินอุดหนุนเฉพาะกิจนะครับ ด้านการควบคุมไฟป่าจากกรมส่งเสริมการปกครอง ท้องถิ่น นะครับและอปทมีข้อจำกัดการใช้จ่ายงบประมาณของตนเอง จึงไม่ได้ให้ความสำคัญกับภารกิจในการควบคุมไฟป่านะครับข้อที่3ครับข้อนี้เป็นข้อที่ผมถือว่าสำคัญมากนะครับคือข้อจำกัด เรื่องระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินอุดหนุนเฉพาะกิจเงินอุดหนุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2553 ที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ มันไม่รองรับกับภารกิจโครงการกิจกรรมนะครับด้านการควบคุมไฟป่าเช่น ข้อ3วงเล็บ4นะครับข้อ3วรรค4เนี่ยนะครับไม่สามารถดำเนินการอุดหนุนเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ป่า ได้นะครับซึ่งเป็นเครือข่ายภาคประชาชนหรือภาคีนะครับข้อ 3.4 เนี่ยมันไม่สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับข้อ 4 วรรค3เนี่ยนะครับอปทมุ่งเน้นภารกิจหลักตามแผนพัฒนาท้องถิ่นของตนเองนะครับดำเนินแล้วก็มุ่งเน้นภารกิจที่ตัวเองต้องทำเองนะครับ โดยนะครับคำนึงถึงสถานะทางการเงินการคลังก่อนที่จะพิจารณาให้เงินอุดหนุนนะครับ ข้อ 4 วรรค 4นะครับห้ามจ่ายจากเงินอุดหนุนเงินทุนสำรองเงินสะสมหรือเงินกู้นะครับข้อ 5 อปทอาจ ตั้งงบประมาณให้เงินอุดหนุนหน่วยงานที่ขอรับเงินอุดหนุนได้ไม่เกินอัตราส่วนของรายได้จริง ในปีงบประมาณที่ผ่านมาโดยไม่รวมเงินอุดหนุนที่รัฐจัดสรรให้นะครับหมายความว่า ในเงินงบประมาณของอปทเนี่ยมันจะแยกเป็น2ส่วนนะครับส่วนที่1คือเงินที่อปท จัดเก็บเองและรายได้จากและรัฐบาลจัดเก็บให้นี่เขาเรียกว่าเงินรายได้นะครับเงินอุดหนุนก็คือเงินอุดหนุนที่ทางรัฐบาลอุดหนุนมาให้ไม่ว่าจะเป็นเงินอุดหนุนเฉพาะกิจหรือเงินอุดหนุนทั่วไปนะครับเอามารวมกัน2ก้อนแต่การที่เราจะเอาไปใช้จ่ายในเรื่องของเงินอุดหนุนตามภาระหน้าที่ที่กำหนดไว้ตามระเบียบของข้อกฎหมายเนี่ยนะครับเขาบอกว่าให้คิดเฉพาะเงินรายได้เท่านั้น ของปีที่ผ่านมาสมมุติเราจะตั้งปีงบประมาณ64เราไปคิดที่ปี63เอามาเฉพาะเงินรายได้แล้วมาคิดค่าคำนวณตามนี้นะครับอบจ.ไม่เกิน10%เทศบาลเทศบาลนครไม่เกิน2%เทศบาลเมืองเทศบาลตำบลไม่เกิน3%อปท.ไม่เกิน5%นะครับ ต่อไปครับผมจะกล่าวถึงเรื่องของแนวทางการขับเคลื่อน ภารกิจงานควบคุมไฟป่าเราจะแยกเป็น2ประเด็นนะครับประเด็นแรกคือแนวทางการดำเนินการเชิงนโยบายนะครับประเด็นที่2คือการขับเคลื่อนในทิศทางแนวทางการดำเนินงานเชิงพื้นที่นะครับผมกล่าวถึงงานเชิงนโยบายก่อนนะครับการกล่าวถึงเชิงนโยบายเนี่ยนะครับ เราต้องประสานนะครับประสานกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับพิจารณาจัดสรรเงินอุดหนุนเฉพาะกิจเพื่อส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินการนะครับการดำเนินการตามโครงการกิจกรรมราษฎรอาสาพิทักษ์ป่าหรือที่วงเล็บตัวย่อว่ารสทปนะครับ ข้อที่2ครับ เราประสานไปยังกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับสำรวจพื้นที่ของปทนะครับที่มีความพร้อมและประสงค์นะครับที่จะรับเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ ตามโครงการราษฎรอาสาพิทักษ์ป่าวงเล็บรสทปนะครับโดยกำหนดเป็นนโยบายเร่งด่วนนะครับ พร้อมทั้ง ภาคีเครือข่ายด้วยนะครับข้อที่3ครับ ประสานกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ กำหนดแนวทางการจัดทำแผน งานงบประมาณนะครับการใช้จ่ายเงินนะครับให้แก่อปท.เช่นการจัดสรรเงินอุดหนุนเฉพาะกิจแก่อปท.และอปท.เองเนี่ยนะครับสามารถที่จะดำเนินการ จ่ายขาดเงินสะสมนะครับโดยประสานผ่านไปยังคณะกรรมการกระจายอำนาจอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ พร้อมทั้งนะครับพร้อมทั้งแนบประกาศคณะกรรมการกระจายอำนาจนะครับที่เพิ่มเติมและตัวอย่างการเขียนโครงการรับเงินอุดหนุนจากอปท.หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นต้นให้กับอปท.ด้วยเพื่อเป็นตัวอย่างในการดำเนินการเนี่ยนะครับ แนวทางในการดำเนินการด้านพื้นที่นะครับเราจะทำควบคู่กันไปข้างบนแล้วก็ให้คณะผู้บริหารระดับสูงของเราทำไปนะครับแนวทางด้านข้างล่างด้านพื้นที่ก็คือโดยส่วนป้องกัน เนี่ยครับไฟป่าเนี่ยนะครับเราก็จะเข้าไปจ้ำกับอปท.ในพื้นที่นะครับจะมีเขาเรียกว่าโค้ชนะครับมีโค้ชของกรมป่าไม้เข้าไปทำความเข้าใจนะครับแสวงหาความร่วมมือนะครับแสวงหาความร่วมมือร่วมกันนะครับในการร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ไขปัญหาร่วมรับผลประโยชน์เนี่ยนะครับเราก็จะไป จ้ำกันนะครับโดยข้อที่1ครับศูนย์ส่งเสริมการควบคุมไฟป่าส่วนควบคุมไฟป่ากรมป่าไม้และคณะทำงานแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันนะครับร่วมกับอปท.ที่มีความพร้อม ในการขับเคลื่อนภารกิจโดยการถ่ายทอดองค์ความรู้ โดยกรมป่าไม้และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และภาคีเครือข่ายเนี่ยนะครับ ข้อ2ครับอปทเนี่ยครับบรรจุโครงการกิจกรรมในแผนพัฒนาท้องถิ่น และตาข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี เพื่อขับเคลื่อนภารกิจตามโครงการกิจกรรมดังกล่าวนะครับ ข้อที่3ครับ ตั้งศูนย์ราษฎรอาสาพิทักษ์ป่าขึ้นมาเลยครับ กระทรวงมหาดไทยสั่งการถึงกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นขับเคลื่อน ให้อปททั่วประเทศดำเนินการ ตามโครงการกิจกรรม ในชุมชนตามสภาพปัญหาแต่ละพื้นที่ นะครับ ข้อที่4ครับอปทควรแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าพนักงานนะครับ มารับผิดชอบโดยตรงในการขับเคลื่อนศูนย์อาสาสมัคร พิทักษ์ป่าอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าในประกาศของกระทรวงในประกาศของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือประกาศของกระทรวง เกษตรและสหกรณ์ในขณะที่กรมป่าไม้ได้อยู่กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะครับ ได้มอบอำนาจพนักงานเจ้าหน้าที่ให้กับ1นายกอปท2ประธานสภาอปทและ3นายกและ3ปลัดอปทครับ <coughs> เป็นเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายนะครับ จึงจำเป็นจะต้อง มีผู้ช่วยเพื่อมาขับเคลื่อนนะครับ ต่อไปครับผมจะกล่าวถึงการถ่ายโอนภารกิจให้แก่อปทเป็นปัญหาเชิงระบบหรือไม่ครับ สิ่งที่เราจะต้องดำเนินการต่อไปหลังจากที่เรามีขบวนการ After Action Review นะครับ AAR นะครับ After Action Review นะครับ ต้องดำเนินการดังนี้นะครับ1นะครับส่งเสริมสนับสนุนสร้างความรับรู้และแสวงหาความร่วมมือจากนายกอปทนะครับ จากปลัดอปทนะครับ โดยให้ความสำคัญกับพรบกระจายอำนาจนะครับ42นะครับ เน้นนะครับเน้นการบรรจุโครงการกิจกรรมนะครับ ตามหมวด2ว่าด้วยการกำหนดอำนาจและหน้าที่ การจัดระบบบริการสาธารณะตามวรรคที่24นะครับ วรรคที่24กล่าวไว้ว่าการจัดการบำรุงรักษาการใช้จ่ายประโยชน์จากป่าไม้ที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สามารถ ตาเป็นข้อบัญญัติเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี ได้นะครับ มันเป็นอำนาจหน้าที่นะครับ เรื่องที่2ครับ <coughs> ในขณะเดียวกันนะครับ หากไม่มีโครงการดังกล่าวบรรจุอยู่นะครับ เขาบอกว่า สามารถเลือกใช้เครื่องมือนะครับที่มีอยู่ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองท้องถิ่นฉบับที่3พุทธศักราช 2561 นะครับข้อ 22/1 ข้อ 22/1 เนี่ยจะกล่าวว่าหากมันเป็นการเพิ่มเติมแผนและเป็นประโยชน์ของประชาชนโดยรวมนะครับเป็นอำนาจของคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นนะครับแล้วเอาเข้าไปสู่สภานะครับพอเข้าไปสู่สภาเสร็จปุ๊บสภาให้ความเห็นชอบกลับมาหานายกประกาศใช้นะครับอันเนี้ยถือว่าเป็น 22/1 สามารถทำได้เลยนะครับไม่ต้องไปผ่านกระบวนการประชาคมหมู่บ้านอะไรเป็นต้นนะครับส่วนข้อ 22/2 เนี่ยเขาบอกว่า ข้อ 22/2 เนี่ยนะเขาบอกว่าเป็นอำนาจของนายกกล่าวคือถ้าเกิดมันเป็น นโยบายของรัฐบาลนะครับเป็นโครงการตามพระราชดำรินะครับเป็นงานราชพิธีเป็นงานราชพิธีนะครับหรือเป็นนโยบายของกระทรวงมหาดไทยซึ่งเรื่องไฟป่าเนี่ยถือว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับสามารถใช้ข้อ 22/2 เป็นอำนาจนายกนายกก็สั่งแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แผนได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็เอาเข้าสภาถ้าเป็นอบตนะครับเอาเข้าสภาเพื่อให้สภาประกาศใช้ ให้ความเห็นชอบนะครับแล้วมาย้อนกลับมาหานายกเพื่อประกาศใช้ต่อไปเห็นไหมครับกระบวนการก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับถ้ามันอยู่ในสมัยสามัญก็สามารถทำได้เลย แต่ถ้ามันไม่อยู่ในสมัยสามัญก็ขอเปิดวิครับผมเชื่อว่าในอำเภอที่กำกับดูแลอยู่เล็งเห็นความสำคัญพวกนี้อยู่แล้วนะครับท่านอนุญาตอยู่แล้วล่ะครับเพิ่มเติมแผนเพื่อที่จะมา แก้ปัญหาเรื่อง หมอกควันเรื่องไฟอะไรนะครับผมเชื่อว่าท่านจะดำเนินการให้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือขบวนการเนี่ยครับในการแก้ไขปัญหานะครับหลังจากที่เราพูดกันมาแล้วมี 2-3 เรื่องครับเรื่องแรกคือเรื่องฐานอำนาจว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับเรื่องที่2คือถ้าไม่มีหรือมีนะครับเราจะต้องแก้ไขอย่างไรนะครับผมพูดไปแล้วนะครับเรื่องที่3ที่ผมจะพูดต่อคือเมื่อเราพูดถึง3เรื่องนี้แล้วยังไม่มั่นใจอีกนะครับมันเคยมีนะครับเคยมี หนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่มท 0891.4/ว 2900 ลงวันที่ 25 ตุลาคมนะครับพุทธศักราช 2555 นะครับได้สั่งการนะครับดังนี้นะครับผมพูดย่อๆเลยนะครับ1นะครับกรณีอปทนะครับที่ได้รับการถ่ายโอนภารกิจจาก ภารกิจการควบคุมไฟป่าจากกรมป่าไม้แล้วนะครับ ถ้าได้มีการบรรจุกิจกรรมไว้ในแผนพัฒนาท้องถิ่นให้เร่งรัด ดำเนินการตามแผนงานอาทิ การจัดหลักสูตรฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันไฟป่าการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ป้องกันไฟป่าเป็นต้น หากยังมิได้บรรจุกิจกรรมป้องกัน ปัญหาไฟป่าในแผนพัฒนาท้องถิ่น ขอให้ปรับแผนการดำเนินงานเพื่อให้การแก้ไขปัญหา แก่ประชาชน เป็นความ เร่งด่วนและเรียบร้อยนะครับ ข้อ2ครับปัญหาหมอกควันและการเผาในที่โล่งนะครับ 2.1 ให้อปท.ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนยุติการเผาป่าหญ้าและวัชพืชในพื้นที่การเกษตร ในช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายนเพื่อลด การเกิดปัญหาหมอกควันรวมทั้งประชาสัมพันธ์ให้เข้าใจถึงโทษ ของมลพิษหมอกควันที่มีผลต่อสุขภาพของประชาชน ข้อ 2.2 ครับเมื่อเกิดปัญหาหมอกควันหรืออัคคีภัยให้อปท.สนับสนุนหรือร่วมดำเนินการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในด้านบุคลากรงบประมาณอุปกรณ์และเครื่องมือเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับข้อ 3 ครับงบประมาณ ในการแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าให้อปท.ใช้จ่าย เงินงบประมาณของตนเองโดยปฏิบัติตามหนังสือด่วนมากที่สุดมท. 0808.2/ว2342 ลงวันที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2555 เห็นไหมครับจากข้อ 1 ข้อ 2 จนถึงข้อ 3 แสดงว่าอปท.เนี่ยมีฐานอำนาจรองรับสมบูรณ์แล้วนะครับในการใช้จ่ายเงินในการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันนะครับโดยที่สามารถแต่ว่าต้องเป็นการดำเนินการเองนะครับยังไม่สามารถที่จะอุดหนุนองค์กรภาคประชาชนได้การอุดหนุนเงินองค์กรภาคประชาชนได้ตามพรบกระจายอำนาจเนี่ยนะครับเขาบอกว่าทำได้แค่2ทางคือ 1 ด้านการ ศึกษา 2 ด้านการสาธารณสุข หากเราต้องการแก้ไขเรื่องเหล่านี้นะครับในระดับนโยบายนะครับหาก คณะกรรมการกระจายอำนาจผ่านไปยังกระทรวงมหาดไทยจนมาถึงสธ.นะครับสั่งมาหรือยกเว้นระเบียบหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสั่งว่าสามารถอปท.เนี่ยสามารถอุดหนุนเงินให้กับองค์กรภาคประชาชนเกี่ยวกับการจัดการไฟป่าได้เนี่ยนะครับถ้ามีคำสั่งมาอย่างนี้นะครับมันก็จะทำให้อปท.ยิ่งคล่องตัวขึ้นนะครับแต่นั่นคือการแก้ไขปัญหาเชิงนโยบายนะครับส่วนเรากำลังจะพูดถึงการแก้ไขปัญหาระดับพื้นที่ก็ทำเท่าที่ทำได้นะครับอย่างเช่นที่ผมบอกนะครับว่ามีระเบียบคำสั่งข้อบังคับรองรับอยู่แล้วแต่อปท.ต้องทำเองนะครับแล้วก็ไปรวมเครือข่ายที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับมาเข้าสังกัดอปท.แล้วก็ดำเนินการนะครับที่สำคัญนะครับ ผมเล็งเห็นว่าการทำงานจะประสบความสำเร็จได้ด้วยดีนั้นเนี่ยนะครับสมควรอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องตั้งศูนย์นะครับเรียกว่าศูนย์อาสาสมัครพิทักษ์ป่าขึ้นมานะครับ ลักษณะการทำงานคล้ายๆอปพลนะครับคล้ายๆอปพลเมื่อนายกสั่งใช้ จะสามารถเบิกเบี้ยเลี้ยงได้นะครับผมจำได้ว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเมื่อก่อนมัน200 บาทต่อวันเดี๋ยวนี้น่าจะปรับเป็น300 บาทต่อวันแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับหากเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาเกิดเจ็บป่วยเจ็บไข้อะไรลงมาเนี่ยนะครับก็สามารถใช้ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีงบประมาณเนี่ยครับสามารถที่จะไปดูแลกับประชาชนที่เข้ามาช่วยเหลืองานทางราชการในระดับ C3 เดิมเนี่ยนะครับแต่เกิดอันใหม่เนี่ยเป็นแท่งวิชาการระดับปฏิบัติเขาเรียกระดับปฏิบัติการนะครับก็จะได้สิทธิ์ตามนั้นนะครับส่วนถ้าเกิดโชคร้ายจริงๆเสียชีวิตอย่างที่เกิดขึ้น 4-5 รายในภาคเหนือเราณปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ยังสามารถที่จะใช้ วิธีงบประมาณของอปท.เองนะครับเข้าไปดำเนินการนะครับก็สิทธิ์เหมือนเดิมครับ C3 เดิมหรือระดับวิชาการคือระดับปฏิบัติการนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ ผมเชื่อว่าถ้า ทางองค์กรปกครองท้องถิ่นเองเนี่ยมั่นใจเชื่อมั่นนะครับแล้วทางกรมป่าไม้ด้วยนะครับไปทำหน้าที่เป็นโค้ชให้นะครับแล้วก็ไปทำความเข้าใจกันแสวงหาจุดร่วมสงวนจุดต่างแล้วก็เอาเป้าหมายมาเป็นหลักนะครับผมเชื่อว่าโครงการเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ป่ารสทปเนี่ยนะครับก็จะประสบความสำเร็จและก็จะได้ความร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า9จังหวัดภาคเหนือเนี่ยนะครับก็จะลดปริมาณหมอกควันลงค่า PM ก็จะอยู่ในมาตรฐานที่ WTO รองรับเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมั่นใจนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นหน้าที่ของ กรมป่าไม้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทุกคนและที่สำคัญคือเป็นความห่วงใยของท่านอธิบดีกรมป่าไม้นายอรรถพลเจริญชันษาได้สั่งผอ.ดุลยฤทธิ์มาดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็จะมีการถอดบทเรียนแล้วก็จะมีการลงพื้นที่เพื่อทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนทำความเข้าใจกับพี่น้องชาวอปท.ทุกท่านนะครับแล้วก็เราก็จะมาช่วยกันดำเนินการให้โครงการเหล่านี้ประสบความสำเร็จครับกราบขอบพระคุณครับ